5 นาทีธรรมะ 5 บุญแบบไหนที่ส่งผลทันทีในภพนี้ หลายคนสงสัยว่าทำบุญมาไม่น้อยแต่ทำไมยังไม่เห็นผล ต้องรอถึงชาติหน้าไหม บุญถึงจะตามมาช่วย ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า มีบุญบางประเภทที่แม้ยังไม่ตายผลก็จะปรากฏทันตาในภพนี้ อังคุตตรนิกายจุลกรรมวิภังคสูตร บุญบางอย่างไม่ต้องรอ แค่ทำด้วยใจบริสุทธิ์และเจตนาถูกต้อง ก็ส่งผลเร็วเห็นชัดและเปลี่ยนชีวิตได้ทันที บุญที่ 1 บุญจากการขอขมาและให้อภัย พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ผู้รู้จักละเวรหรือผู้ดับไฟได้เร็ว เมื่อเราขอขมาผู้ที่เราเคยล่วงเกิน หรือให้อภัยผู้ที่เคยทำร้ายใจ เรากำลังดับไฟในใจตนเอง ผลที่เกิดขึ้นทันทีคือ ใจโล่ง ความสัมพันธ์คลี่คลาย อุปสรรคบางอย่างเบาลงอย่างประหลาด นี่คือบุญที่เกิดทันทีจากการตัดกรรมขวางทางบุญ บุญที่ 2 บุญจากเมตตาโดยไม่เลือกคน พระองค์ตรัสว่า ผู้มีเมตตาเสมอย่อมมีคนเกื้อหนุนโดยไม่ต้องร้องขอ การแผ่เมตตาให้แม้แต่คนที่เราไม่ชอบ หรือช่วยเหลือคนที่ไม่มีผลตอบแทนอะไร เป็นบุญที่ปรับคลื่นภายในทันที ใจที่อ่อนโยนมีเมตตาจะดึงดูดสิ่งดีเข้ามาเองโดยไม่ต้องแสวงหา เมตตาคือแม่เหล็กดึงบุญให้มาหาในชาตินี้ทันที บุญที่ 3 บุญจากการให้ด้วยใจสละ พระพุทธเจ้าตรัสว่าทานที่ให้ด้วยใจสละบริสุทธิ์ ผลย่อมเกิดเร็วและให้ความอิ่มใจทันที การให้ที่ไม่ยึด ไม่หวัง ไม่คาดหวัง ให้เวลา ให้รอยยิ้ม ให้คำปลอบโยน หรือแม้แต่ให้เงินเล็กน้อยด้วยใจจริง บุญจากการให้ด้วยใจสะอาดจะทำให้ใจอิ่มก่อนสิ่งของถึงมือผู้รับด้วยซ้ำ และคนที่ให้อย่างนี้มักจะได้รับสิ่งดีตอบกลับเร็วเกินคาด บุญที่ 4 บุญจากการพูดด้วยเจตนาดี พระพุทธเจ้าสอนว่าคำที่เปี่ยมเมตตาคือทานอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องเสียทรัพย์ คุตกะนิกายธรรมบท การพูดปลอบโยน พูดให้กำลังใจ พูดประคองใจคนที่กำลังอ่อนแรง เป็นบุญที่ส่งผลเร็ว เพราะคำพูดเป็นพลังตรงที่เข้าถึงใจ และใจที่ได้พลังจากเรามักจะย้อนกลับมาช่วยเราในยามที่เราต้องการ บุญที่ 5 บุญจากการตั้งใจเปลี่ยนตัวเอง ในพระไตรปิฎกพระองค์ตรัสว่า ผู้ใดแม้แต่เริ่มต้นเปลี่ยนตนเองย่อมมีแสงธรรมส่องใจทันที การตั้งใจละนิสัยเสีย หยุดนินทา ลดความขี้โกรธ พยายามไม่เบียดเบียนใครอีก แม้นจะยังเปลี่ยนไม่ได้หมด แต่ใจที่หันกลับมาดูตัวเองด้วยสติ คือบุญที่ส่งผลทันที เพราะเราเริ่มเปลี่ยนจากผู้สร้างกรรมเป็นผู้รู้เท่าทันกรรม สรุป บุญไม่จำเป็นต้องรอชาติหน้าเสมอไป มีบุญบางอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนว่าให้ผลทันทีในภพนี้ ถ้าทำด้วยใจที่บริสุทธิ์และไม่หวังผลตอบแทน การขอขมาและให้อภัย การมีเมตตาโดยไม่เลือก การให้ด้วยใจสละ การพูดเพื่อเยียวยา และการตั้งใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทั้งหมดนี้ไม่ต้องรอชาติหน้า แต่เปลี่ยนชีวิตได้เลยในวันนี้ ขออนุโมทนาในทุกเจตนาของผู้ฟัง และขอให้เส้นทางแห่งบุญบารมีของท่าน จงราบรื่นสว่างและมั่นคงตลอดไป ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ สาธุ